บรรยากาศน้ำลดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ น้ำจะลดแห้งเลย มีลม มีลมน้ำพร้อมนะจ๊ะเนาะ เราจะเดินไปเก็บหอยอุ้ยเบิ่ง ลากไปแล้วจ้ะสมุนของเฮาลากไปแล้วลากขาลากแข้งไปแล้วไปก่อนเฮาแล้วจ้ะ <laughs> ขี้ดินทรายเย็นเนาะก็ลากขา ลากแข้งไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เรามาเก็บหอยกัน เดินหาหอยกันเฮา อุ้ยหน้ากอเฮาก็มีหอยแล้วเด้อจ้ะ อืม หน้ากอของเฮานี่จ้ะหอยนี่นี่จ้ะหอยหอยนี่นี่จ้ะ หอยนี่นี่ อันนี้ก็หอยเนาะจ้ะเนาะ หน้ากอของเฮาก็มีแล้วจ้า อันนี้ก็หอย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 เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยมาเก็บหอยกันจ้าได้สามหน่วยแล้วมั้งนี่ อันนี้ก็หน่วยที่สี่ อันนี้ก็หน่วยที่ห้า มาเก็บหอยเด้อจ้าเด้อ อันนี้อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอย นี่จ้ะ ได้หกหน่วยแล้ว ได้หกหน่วยแล้วจ้าอยู่หน้ากอเฮานี่แหละ นี่หน่วยหนึ่งจ้ะ หน่วยที่เจ็ด แล้วก็อันนี้ก็หน่วยที่แปด เดี๋ยวย่างเบิ่งเลยเลย อันนี้ก็อยู่หน้ากอ เฮาย่างมาบ่พอสิบเก้าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางพุ่นดีกว่าโอ้ย นี่จ้ะ ว่าสิไปเอาไกลๆแต่มันอยู่หน้าเกาะ เฮาก็อยู่หน้าเกาะเฮาเนาะ เฮาไปเบิ่งไกลๆก่อนเนาะ โอ้น่ะเฮาไปเบิ่งหม้องหมายืนอยู่พุ่นน่ะ นี่จ้ะ อุ้ย น้ำมันนี่ก็เต็มอยู่แม่จ้ะ เฮาบ่คันได้เอาเนาะ เฮายิงไว้ก่อนเฮาคันได้เอาเฮาคันได้เอาเขา <laughs> เฮาค่อยมาเอาทีหลัง แดดสิบโมงเช้าเนาะจ้ะเนาะแดดส่ำประเทศไทยเลยเหรอจ้ะ เพิ่นคิดว่าเนาะ เพิ่นอยู่เมืองร้อนเนาะจ้ะเนาะอยู่เมืองร้อนไม่ใช่เมืองหนาวพุ่น นอนเล่นขี้ดินทรายสบาย เดินชมเลยเนาะจ้ะเนาะ บางตัวก็หาปูหาปลาอยู่ใน น้ำพุ่นจ้ะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกำลังหาอันปลาดิน่ะ ก็คิดว่ากำลังหาปลาดิน่ะ อ่ะ มองมองมา <laughs> กำลังหาปลา โอ้ยกวดหายังบุพุ่น หาปลาหายังบุพุ่น ก่อนกะ สายตามองหาหอยก่อนจ้ะ ยังหาหอยมันกันเนาะ เดินหาหอยก่อนจ้ะ อันนี้หอยนะคะ หอย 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 หอยแต่ว่าหน่วยหน่อย อันนี้หอย หอย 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 หนึ่งหน่วยสองหน่วย น่าจะเป็นหอยเน่าเนาะ เพราะว่ามัน มันเป็นสีคล้ายๆหอยเน่าไง หอยที่เขาตายแล้วใช่ไหมจ๊ะ นี่ อันนี้ก็ หน่วยหนึ่งอ่ะจ้ะ เก็บ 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 เก็บหอย นี่จ้ะ เขาจะมุดน้ำขี้ดินทรายเนาะนี่ นี่เขาจะมุดน้ำขี้ดินทรายจ้ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เขามุดน้ำขี้ดินทรายนี่จ้ะ นี่อันนี้หอยเนาะจ้ะเนาะ เขามุดน้ำขี้ดินทราย อันนี้เป็นหินปะการังที่เออ เขาตายแล้วเขาปิวมากเนาะจ้ะเนาะ นี่ตัวหนึ่งเขา เขาจะมุดน้ำขี้ดินทรายเนาะจ้ะ อันนี้ก็หอยจ้ะ จ้ะ นี่เขามุดน้ำขี้ดินทราย อันนี้สอง สองตัวเนาะจ้ะเนาะ นี่สองตัว บรรยากาศเรือโรงแรมไปเที่ยวน้ำนี่จ้ะเนี่ย เรือเรือเรือนะจ๊ะเนาะ เรือ เขาเจ้าก็ขี่ไปเที่ยวน้ำเขาก็เก็บหอย <laughs> นี่จ้ะ หอยหอยหอยเนาะจ้ะนี่ตัวหอย นี่จ้ะหอย หอยสองตัวหนึ่งสองนี่จ้ะ เอาก็เก็บไป มาพอดงหอยมันถึง ถึงยามหอยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดือนมีนา เมษาหอยก็สิโตใหญ่ นี่จ้ะ นางเก็บเอาอยู่เสียก่อนเนาะ อุ้ย เอ้า เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งข้าง ตาฝาด โอ้ยพี่ ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หอยพี่น่ะตัวหนึ่ง หอยหอยหอยนี่เนาะจ้ะ อืม อืม ตัวหอยห้างเกียกะเฮาก็มองบ่เห็นว่าอันนี้เน่า ห้างเกียเขาก็ลี้เฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็บ่มีหยัง หนีจากความสามารถเฮาได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> หอยจ้ะหอย ตัวน้อยก็ไม่เป็นไรเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่จ้ะ เราก็จะเห็นอยู่แถวนี้นะอันนี้ก็หอย อันนี้เป็นหินปะการังที่เขาตายแล้วเนาะจ้ะ เขาตายแล้วเขาก็ปลิวพัดมา อาจจะเนาะ เขาก็สิพัดไปพัดมา เก็บหอยนำกันเด้อค่ะเด้อ อ่าคันก่อนแพนกล้องไปเร็วก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ บางที่เก็บหอยสิก็ตื่นเต้วไปนำ เก็บหอยแต่ละทีเราก็ตื่นเต้วนะจ๊ะเนาะ เวลาเราพ้อเนาะ เอา หนึ่งตัว นี่สองตัวเนาะจ๊ะเนาะหอย อันนี้สามตัวเนาะจ๊ะเนาะ เนี่ยสามตัว เก็บใส่ถังก่อน อันนี้นี่เขาสิมุดน้ำขี้ดินทรายแล้วจ้ะ หนึ่งตัว สองตัว เอา หมาไปพ้อหยังบุจ้ะ เห่าพากันเห่าเด้อบัดนี้ ตั้งแต่บักพร้าวโลนก็เห่า อืม อืมจ้ะ เก็บเอาเลยนี่จ้ะ หอยเนาะจ้ะเนาะ หอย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  หอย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  <laughs> มาเก็บหอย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 เนาะจ้ะเนาะ เก็บหอยเด้อจ้ะเด้อ หอยหอยหอย เนี่ยตัวหนึ่งหอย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 เนาะจ้ะเนาะ หอย นี่จ้ะ นี่จ้ะหอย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  นี่จ้ะ อันนี้ก็หอย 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 <laughs> สี่สามหอย สามหอยสามโต ตาก็กำลังมองหาหอยอยู่จ้ะ กำลังมองหาหอยอยู่เนาะจ้ะเนาะ คันแพนกล้องไปเร็วก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ สาหร่ายมีบ่เนาะสาหร่าย นี่จ้ะ หอยเขาจะรี่เนาะจ้ะเนาะ เขาจะรี่อยู่นำขี้ดินทราย เขาอ่ารี่นำขี้ดินทรายจ้ะ นี่จ้ะ คันเขาอยู่เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอยเนาะจ้ะเนาะ นี่นี่ซื้อมือก่อน อันนี้ก็หอย เขาจะรี่นำขี้ดินทราย อืม เห่าหยังแล้ว เก็บหอยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็หอย เอาอันนี้หอยเน่า <laughs> มาพอหอยเน่า อันนี้อ่า อันนี้น่าจะบ่เน่า จ้ะอันนี้นี่อันหนึ่งอยู่ในนี่ อันหนึ่งอยู่ในนี่เนาะจ้ะเนาะเขาสิมุดเนาะจ้ะเขาสิมุด เขาต้อง นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ เขามุดเนาะจ้ะเนาะเขามุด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  โอเคกลุ่มนี้ก่อนเห็นหลายตัวอยู่ เอากลุ่มนี้ก่อนเห็นหลายตัวอยู่นี่ แต่ว่ามือก่อนบ่หอดเนาะ นี่จ้ะ นี่หนึ่งตัวเนาะจ้ะเนาะ นี่สองตัวนี่ปีนของกันนี่เมื่อกี้เขาเห็นก่อนเขาทีนี้จะหนีบ่ได้ เอาอันนี้หอยเน่า อุ้ยอันนี้ก็หอยเน่า อุ้ยอันนี้หอยบ่เน่า <laughs> เดี๋ยวเราสิเปรียบเทียบหอยเน่ากับหอยบ่เน่าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอาหอยกัน อันนี้นี่ตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเปรียบเทียบกับหอยเน่ากับบ่เน่าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ <coughs> นี่เนาะ หอยอ่า หอยเน่าเขาที่เป็นออกสีดำๆสิเนาะจ้ะ เพราะว่าตัวเขาตายแล้วไงก็คือเปียกเก่าเขาเนี่ยนะ คันหอยอ่ะยังมีชีวิตอยู่ก็คือออกเป็นสีเหลืองๆสีส้มๆสิไหมจ้ะ นี่จ้ะ ก็แตกต่างกันอยู่จ้ะ โอเคค่ะเรามาเก็บหอยโตะ นี่จ้ะ อันนี้ก็หอย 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 <laughs> มาเก็บหอยด้วยกันเด้อมึงนี่ โอ้ย นี่จ้ะ ห้าตัว หอยห้าตัว หกตัวอู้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 ห้างเทียมอันเก็บเลยบ่ได้ ออกซ้ำว่าหอยอยู่ใส่สินะตื่นเต้นตื่นเต้นมาเก็บหอยยามใดก็ตื่นเต้นยามนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ หอย หนึ่งตัวเก็บเสาทางกัน นี่จ้ะ อันนี้ก็หนึ่งตัว อันนี้ก็หนึ่งตัวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็หนึ่งตัวนี่จ้ะหอย อ๋อ อันนี้ก็หนึ่งตัวเนาะจ้ะเนาะหอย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  หอยของเรา ชึบอันนี้ตาย <laughs> อันนี้น่าจะรอด ชึบหวานเห็นว่าจะ น่าจะรอด จ้ะ อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอยนะจ๊ะเนาะ หอยเพื่อนมาอาทิตย์เมื่อกี้นี่ เขาเจ้าถามอยู่ว่ามีหอยบ่แต่ว่าน้ำบ่ได้ลดครั้งซ้ำนี่เนาะ คันน้ำลดซ้ำนี่สิพาเพิ่นย่างหาหอยอยู่ แต่ว่าอาทิตย์เมื่อกี้นะน้ำลดประมาณเพียงเข่าเนาะจ้ะเนาะ เพียงเข่าแล้วมันล่มมันสิหายาก คันน้ำซ้ำนี่สิหาง่ายจ้ะ คันน้ำเพียงเข่ามันหายากมันสิล่ม ล่มแล้วเราสิบ่เห็นตัวหอยนะ ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นย่างหาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ถามหาอยู่ว่าหอย <laughs> อยู่เกาะบ่มีติ ย่างหาหอยอยู่เนาะจ้ะกำลังย่างหาหอยอยู่ <laughs> บ่คันได้เป็นหน้าเขาคักเนาะ คันเป็นช่วงหน้าหอยคักนี่สิหลายกว่านี้อีกเลยจ้ะ สินั่งเก็บอยู่หั้นล่ะ คันก่อนแพนกล้องไปเร็วก็ขอโทษขออภัยเลยจ้ะ เอ้า ปูเราก็มีนะจ้ะ อีปู <laughs> ปูนะจ๊ะ หอย นี่อันนี้คือหอยนะจ๊ะ หอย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 นะจ๊ะ อันนี้คือหอยจ้ะ อืมอันนี้ก็คือหอยจ้ะ นะรอด มันสิมีหอยเน่ากับหอยบ่เน่านะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้หอย หอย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 นะจ๊ะเนาะ มาเก็บหอยด้วยกันนะคะ อันนี้ก็หอยเน่า ส่วนมากตัวตายเขา ตัวตายหลายเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่า เปียกเก่าไว้จ้ะเปียกเก่ามัน อุ้ย หอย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 จ้ะอันนี้หอย อันนี้ก็หอยเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็หอย เขาสิมุดขี้ดินทราย เขาสิขยับขยับขยับ โอ้ก่อนทางก่อนติ่งน้ำก็สินั่น นี่จ้ะสี่ หอยห้าหอย หกหอยเนาะจ้ะเนาะ ว่าหม้องนี้หลายอยู่จ้ะแต่น้ำไงน้ำมันติ่งไงว่าก่อนย่าง <laughs> นี่จ้ะหอย เขาสิมุดในขี้ดินทรายบ่นี่เขามุดในขี้ดินทรายอีหลี ก่อนค่ำ หอยเนาะจ้ะ อันนี้ก็หอยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็หอยเนาะจ้ะเนาะ นี่เขาจะมุดได้ขีดินทรายได้จ้ะ สองหน่วยนี่เขามุดได้ขีดหนึ่ง สองเนาะจ้ะเนาะเขามุดได้ขีดินทราย โอ้ยสุดมือเฮา อีกหน่วยนึงอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเอาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เทิงฝากน้ำหอยเทิง เทิงอยากเทิงสิแพนกล้องเร็วก็ขอโทษเนาะจ้ะ อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอย <laughs> โอ้สุดลูกหูลูกตาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็หอย มีแต่หอย <laughs> นี่มีหลายจ้ะ อันนี้ก็หอย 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 นะจ๊ะ โอ้ยสุดมือเฮาผัวนะ อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอย สุดมือเฮาจ้ะ อันนี้ตัวใหญ่เติบด้วยกัน ตัวใหญ่เติบอยู่ <laughs> หอย มาเก็บหอยด้วยกันนะคะ ว้าวว้าวว้าวหอยเยอะมากนะคะ นี่จ้ะ แม่แดด แดดสิบโมงเช้า แดดแห้งแล้วจ้ะเนาะ แดดเหมือนประเทศไทยเลยจ้ะ ก่อนจะไปทางใดดีบัดนี้ สิเอาจั่งใดดี อันนี้ก็หอยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็หอยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็หอย จะเอาจั่งใดดีเนาะจ้ะเนาะ จะไปทางไหนดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็หอยนะจ๊ะ อันนี้ก็หอยนะจ๊ะ อันนี้ก็หอย นะจ๊ะ แดดคักนะจ๊ะเนาะมันก็สิมองเริ่มบ่เห็นกล้องแล้ว <laughs> อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอยนะจ๊ะเนาะ แดดแรงเลยจ้ะเด้อ แดดแห้งคัก เราเก็บจากกำมือกับพ่อเนาะ นี่จ้ะ พอหรือยังเรา แดดแห้งคักเนาะจ้ะเนาะ สาหร่ายบ่มีแล้วบ่ สาหร่ายปลิวทางใดเบิด ย่างหาหอยเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ก็หอยเนาะจ้ะ หอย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  <laughs> เริ่มสิมองบ่เห็นกล้องเจ้าของแล้ว โอเคค่ะ เอาส่ำนี้แหล้วเนาะ เอาส่ำนี้แหละจ้ะ เพราะว่า เอ่อ ตักน้ำไปนำมาจ้ะเนาะ พุ่นน่ะหอยเรา เอาส่ำนี้แหละค่ะ บ่ต้องกินหลายดอก กินมื้อละน้อย ตักน้ำ เดี๋ยวเราไป พูดคุยกันอยู่ ตรงลูกบอล ตรง นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุย กันนะจ๊ะ นี่จ้า ได้คอนก้นเลย ได้พ่อได้กินเนาะจ้ะเนาะ คันเราเอาไปหลายเรากะ อิหยังก่อคันเอาไปหลายกะนั่นนะจ๊ะ นี่จะเอาแช่น้ำเค็มไปนำ คันแช่น้ำเค็มเขาสิอัน เขาสิคายนะแม่จ้ะ คันแช่น้ำเค็มเขาสิคายเอ่อขี้ดินทรายออกเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ได้ส่ำนี้ล่ะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะมันร้อนแดด อันนั้นสิเอาโทรศัพท์ขึ้นไปไว้ <laughs> มันร้อนแดดก็ก็มองเหลียวบ่เห็น อ่าฮอดอันหน้าจอโทรศัพท์แหมจ้ะ โอเคค่ะ ก่อนก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะเนาะมาส่งกำลังใจให้ก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะก็จ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ